ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถมือสองนะคะ ของร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 ค่ะ 0850876581 ค่ะ รีวิวเย็นวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะ คันแรกนะคะ M7040 คันนี้จดทะเบียนปี 63 ค่ะ ตัวรถผานดันดิน มาแค่ตัวรถกับผานดันดินนะคะ ส่วนยางหน้า มากับเจ้าของเดิมค่ะ ประมาณสัก 70% ทางเราเก็บสีหัวกระโปรงนะคะ แล้วก็เก็บสีคานใบดัน แล้วก็เก็บสีกระทะล้อคู่หน้าค่ะ ข้างในสีเดิมนะคะ คลัตช์เดิมไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ คันนี้ปี 63 2,000 กว่าชั่วโมงค่ะ ใส่หลังคาให้ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ กระทะล้อหลังไม่ได้ทำนะคะ ด้านท้ายก็สีเดิมๆค่ะ ด้านท้ายก็สีเดิมๆตง7150 อุดรธานีค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 535,000 บาทนะคะ 535,000 บาทค่ะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็แวะเข้ามาชมมาทดลองขับ ที่ร้านของเราได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ลูกค้าฝั่งสปป.ลาวเราก็มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะคะ มีระยะส่งฟรีที่เมืองไทยอยู่ที่ 1 ถึง 300 กม.ค่ะ ท่านไหนที่รอ M7040 อยู่ก็มีคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ คันนั้นหน้าหลังอยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ แต่ว่ารถคนละปีกัน คันนั้นเป็นรถปี 60 ค่ะมันรีวิวไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ มันคนละคันกันกับคันนี้นะ รถคนละปีรถคนละปีค่ะ อันนี้เจ้าของร้านรีวิวสินค้าเองนะคะ ร้านของเราไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะคะ ทางเราเจ๊กับเฮียขายกันเองค่ะ รีวิวสินค้าเองติดต่อเรามาโดยตรงได้เลยนะคะ 080-414-1669 ค่ะ รถใหญ่ๆ สวยๆ ไปพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เขาไม่มีหางมาพอดีที่ร้านก็ไม่มีหางใหญ่ก็เลยไปแบบขายแบบตัวรถใบดันนะคะ หัวมันเปิดยากไหมล่ะ ค่ะโช้คยังใช้ได้นะคะ ภายในห้องเครื่องก็สวยๆค่ะ เครื่อง4 สูบ ฮะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ ช่างไกลเข็มน้ำมันมันอยู่ไหน เข็มวัดไอ้นั่นมันอยู่ไหน พวกไอเครื่องมันอยู่ไหน
ไอ้รุ่นนี้มันจะ ชักน้ำมันดูไม่ได้นะครับไอแต่ว่ารับประกันเครื่องตัวนี้ไม่ไอ
ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ
เพราะว่า
แต่ว่าตัว
ท่อนน้ำมันตัวนี้มันอยู่ต่ำมันเปิด แต่พ่น
ไอ้ปลั๊กชักดูไอ
ไม่ว่าพ่นไอเนาะ
มันจะอยู่ต่ำนะคะ เวลาเราดึงตัวชักขึ้นมาน้ำมันมันจะกระเด็นใส่นะคะ ก็เลยขออนุญาตไม่ชัก แต่ว่าการันตีเครื่องได้ค่ะ ไม่ไอนะคะ ไม่ไอค่ะ
ดูได้ก็ได้ครับ แต่เรียบเรียบเดิมๆรับประกันเครื่องดี
535,000 บาทค่ะ เลี่ยมๆสวยๆนะคะ
ใสๆ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัว MU 5501 ต่อนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าลง2คันค่ะ แต่ว่า Ford แม่ค้าจะแยกให้อีกคันนึงนะคะ MU 5501 คันนี้จดทะเบียนปี 62 ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ใบดันดินค่ะ บอกแกน่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ตัวนี้ผานเราจับของฟอร์ดใส่นะคะ รถมันไม่มีหางมาให้ค่ะ ก็เลยจับของฟอร์ดใส่ สีเดิมทั้งคันนะคะ
ตัวนี้เปลี่ยนวาล์ว control ให้ตัวนี้18,000บอกว่า
ตง4681อุดรธานีค่ะ ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ แล้วก็อะไรนะ
control วาล์วตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่
control วาล์วค่ะทางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
มันมี ของเดิมมีหางกระตุกนิดนึงครับ ซึมซึม
ค่ะก็เลยมาเปลี่ยน control วาล์วนะคะเกือบจะ
ตัวนี้ 18,000ครับ
18,000นะคะ
ของใหม่เท่าสั่งศูนย์นะครับ
ค่ะ ใส่ของศูนย์ให้เลยนะคะ
ชมเลยนะครับ
ปี62 4,000 กว่าชั่วโมงค่ะยางหน้าตามเดิมนะคะ 449,000 บาท มีโปรโมชั่นให้อยู่นะ ลดให้เหลือเพียง 435,000 บาทค่ะ มีผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ไปจนถึง 31 ธันวาคมค่ะ ลดไป 14,000 บาทนะคะ แล้วก็มีจัดส่งให้ฟรีระยะ 1-300 กม. แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าฟรีแค่ 300 กม.ค่ะท่านไหนที่หารถใหญ่อยู่ค่ะ ทางเราก็มีหลากหลายคันอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหารถเล็กอยู่ ก็มีตั้งแต่ 32 แรง 36 แรง 40 แรง 47 50 ค่ะ ดูรีวิวอัปเดตที่หน้าช่องของเราได้เลยนะคะ อัปเดตหน้าร้านทุกวันค่ะพวกนี้เครื่องดีเกียร์ดีระบบปกติหมดนะคะ การันตีเครื่องได้เลยค่ะ ที่แกชะงักไปเมื่อกี้แกลืมใส่โฟวินนะคะค่ะ ทางเรามาทำสีตัวคานล่างนะคะ ทำสีคานล่าง ทำสีใบดัน ส่วนด้านหัวสีเดิมค่ะ เดี๋ยวขัดเงาให้เพิ่มเติมก็สวยแล้วนะคะ ด้านในสีเดิมค่ะ แบบก็เพิ่งจะเปลี่ยนมานะคะ โช้คใช้งานปกติค่ะ ระบบหม้อน้ำปกตินะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์4สูบค่ะ ด้านในห้องเครื่องก็สวยๆนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ แห้งๆสวยๆเลยนะคะ มีโปรด้วยนะคะ โปรลดให้ตั้ง 14,000 บาทนะคะ เหลือ 435,000 บาทค่ะ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 080-414-1669 ค่ะ ไฟตาติด แต่ติด ไฟเลี้ยวติด ไฟท้ายติดนะคะ หางไม่กระตุกค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยน control valve มาแล้วนะคะ ฝากไว้หนึ่งคลิปค่ะสำหรับตัว MU 5501 กับ M7040 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปเย็นวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะ